โอเคก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ที่ไปซื้อน้ำมันข้างทางนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft ซึ่งเป็นแบบผีนะครับอันนี้คือของจริงเลยกูจะมาเล่นแบบของจริงว่ากูจะตกใจง่ายมากแค่ไหนครับผมใช่ไหม ใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวทำไมนายเป็นหัวสตีฟอะ เฮ้ยทำไมผมไม่มีไฟฉายอะ
นี่ไงไฟฉายไม่มีเหรอเนี่ย
อ่ะเปิดไงอะ
ยังเสียเวลาเลยไป ผมยัง
เนี่ย
โอ้โห
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
โอ้โห
อืมอืมอืม
โอ้โหไม่งโคตรหลอนล่ะไอ้
โอ้
อุ้ยมีอย่างเยอะ โห
สวย โอ้ไม่กล้าไปละ
โอ้มีแค่สอง เราควรไปชั้นไหนดีเพื่อน
ชั้นสองไง เออข้างล่างเกือบตกเลย มันเข้าไปดิเฮียเอ้ยตกใจ เสียงอะไรอะ เจอใช้ไม้กระบองตีเลยมีหีบด้วย
เออ
หีบไม่มีอ่ะแล้วมึงอยู่ไหนอะ ฮ่า อยู่ไหนอ๋อ หีบเนี่ยไม่เคย
อะไรอ่ะข้างในมีป้ายด้วย
หีบไม่เคยจะมีของอะไรเลยห้องนี้ เอ้ยมีรูปภาพชาวบ้านด้วยมองอะไรไอหัวโล้น อะไรมีป้ายด้วยอ่านไม่ออก อันนี้คือที่ไหนเนี่ยนี่คือโรงพยาบาลศักดิ์สิทธิ์เหรอ
ไปละ
ไปไหนอะ
ไปละไปชั้นหนึ่ง
เฮ้ยรอด้ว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 ยเฮ้ย
โอ้มันจะไปน่ากลัวอะไรกูตกใจยากจะตายเห็นไหมเนี่ยคน เดินไปสนลูกพ่อลูกแม่เลย
ตั้งลงมาเท่าไหร่ลงมาเท่าไหร่เอออย่างนั้นแหละ มีหีบอยู่สองหีบอ่ะอันนี้ไม่มีหาอะไรเลย
อันนี้ก็ไม่มี
อันนี้ก็ไม่มีหาอะไรเลย อันเนี้ยอันนี้ก็ไม่มีหาอะไรเลยครับน้องและอันเนี้ย อันนี้ก็ไม่มีหาอะไรเลย
บูเทสนี
อะไรนะครับน้อง อะไรอ่ะมีห้องด้วยห้องเอ้ยมันตัดไม่ได้ดิ ไม่จะมีผีไม่ได้แกกูเลยอยากดูเต็มหน้าเลยอ่ะ แบบผีที่น่ากลัวเอ้ยมีหินละ ไม่มีแล้วเหรอทำไมขอไม่เคยเห็นมีเลยสักนิดเดียว น่าอยู่ไหนแล้วมึงอะ มึงเดินไม่รออีกแล้วจะต่อยเลย เอ้ยมีหินเนี่ย มีเอ้ยมีปุ่มว่ะ เปิดห้องไหนแล้วบ้างเนี่ย และเออห้องนี้แน่นอนเลย มาวางดิวางไม่ได้ไง ห้องนี้ไหม เฮ้ยแม่งวางไม่ได้ว่ะ มึงปรับดิ
ไปห้องต่อไปมา
มึงต้องปรับให้มันวางได้อะตามึงปรับได้ไหม เฮ้ยนี่คืออะไรรู้ครับมึงปรับให้มันแบบตัดได้ไหม
ทำไมเรามึงไปเปล่า
กูวางปุ่มไม่ได้
นายลองวางใหม่ดิ
เนี่ยกูวางปุ่มไม่ได้เนี่ย
อาโยไหมกู เร็ว ไม่ได้ไปยากเหรอ
อ๋อ
เนี่ย
โซนเหี้ยอะไรเนี่ย มีหลอดเลือดมีอะไร มีปุ่มสวิตช์อะไรเนี่ยตรงนี้ มีที่แทงตูดด้วย ที่แทงตูดรู้จักปะวะเฮ้ย
อุ้ย
อะไร
ห้องลับ
โอเคครับผมปวดอยู่กูไปเข้าน้ำแป๊บมึง โอเคตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ในเข้าห้องน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็แม่งแล้วกูเสือกปวดขี้เหี้ย มีอะไรไหมเนี่ยมีปุ่มให้กดได้คืออะไร ห้องนี้ด้วย ไม่มีอะไรเลย ไอ้เหี้ยเจอ Slender Man กูเจอ Slender Man โอ้สวยละ ไอ้ตา ไอ้ตาช่วยด้วย ช่วยด้วย ไอ้เหี้ยแม่งปวด ห้องเข้าห้องน้ำตอนเล่นเกมนี้มันโคตรแปลกๆ ไอ้ตาอยู่ไหน มันเดี๋ยวมันได้ยินกูเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวมันเอา pickaxe มาจากไหน แป๊บเมืองตาเดี๋ยวผมขอล้างตูดแป๊บ อ้าวไอ้ยมึงออกเกมทำไมเนี่ย ออกเกมหาพ่อมึงเลยดิ มึงกดดิเออ
ฮะ
กูเข้าไม่ได้ กูโดนเตะออก